สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์vip นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน กับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ดาวโจนส์vip สองกับห้า สี่กับเจ็ด สองศูนย์สองหนึ่ง นะ สองสองสองสี่ สองห้าสองเจ็ด สองเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสี่ สองห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สองสี่สี่สอง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดสองสองเจ็ด ถ้าจะซื้อเจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดเก้า นะ สองก็ สี่ก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดสี่เก้านะคะ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเนาะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์สามก็หกห้าก็แปด เมื่อคืนดาวโจนส์vip ไปเข้าสามตัวตรงดาวโจนส์เฉยตุยเลย มันสลับกันออกเด้อ ดาวโจนส์สามก็หกห้าก็แปด สามศูนย์สามหนึ่งนะคะ อย่าลืม สามสามสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสามหกห้าหกแปดหกเก้า ห้าแปดหกสามหกแปดสาม สามห้าแปดสามแปดแปด หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ จับคู่ก็สามหกหกสามสามห้าห้าสามสามแปดแปดสามหกแปดแปดหก ห้าแปดแปดห้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ จับซื้อด้วยกันเด้อ มันชอบสลับกันออกเข้าสามตัวตรงๆสอง รู้สึกว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แล้วมันสลับกันออกสามตัวตรง โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยเด้อ